ถ้าใครจะพูดว่าพี่ป๊อปร้ายก็ได้นะแต่จะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยหลอกเด็กม.1 แล้วแบบ รู้สึกร้ายมากเด็กนั่งกัน100 คนใช่ไหมพี่ป๊อปก็แบบเด็กๆครับนี่ x บวก3ยกกำลัง2ได้36เด็กๆคิดอะไรเอ่ยยกกำลัง2ได้36เพราะฉะนั้น6จริงไหมครับ6กำลัง2ได้36ถูกไหมครับก็ได้ x บวก3เท่ากับ6ก็ย้าย3ไปลบได้ x เป็น3ถูกไหมครับทุกคนเด็กๆก็ถูกครับถูกถูกถูกครับถูกค่ะแล้วก็จดไปเสร็จปุ๊บพอสอนพอสักพักก็มีเด็กคนนึงเขาแบบแย้งขึ้นมาพี่ป๊อปครับพี่ป๊อปว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าเพิ่งแย้ง แล้วเสร็จปุ๊บพี่ป๊อปก็ล่อให้ทุกคนจดเสร็จแล้วค่อยบอกว่าน้องๆเนี่ยแหละจุดตายอะไรเอ่ยยกกำลังสองได้36เอาจริงๆคือ6หรือลบ6เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะต้องมีอีกคำตอบหนึ่งก็คือ x บวก3เท่ากับลบ6แล้วได้ x เป็นลบ9เพราะฉะนั้นเห็นไหมระวังโดนหลอก